ในวันนี้ผมจะเล่าเรื่องงานวิจัยอันหนึ่งที่น่าสนใจมากครับในการใช้เครื่องกระตุ้นแม่เหล็ก Magnetic Stimulator นะครับและการใช้สเต็มเซลล์ในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไขสันหลังบาดเจ็บสมองบาดเจ็บครับตามไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณครับในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่าเกี่ยวกับการศึกษาหรืองานวิจัยอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการบาดเจ็บของไขสันหลังและมีการนำเอาเครื่องกระตุ้นแม่เหล็ก TMS หรือ PMS ครับมาใช้กระตุ้นบริเวณที่มีการบาดเจ็บและนอกจากนี้แล้วยังมีการใช้ตัวสเต็มเซลล์ฉีดเข้าไปในตรงบริเวณที่มีการบาดเจ็บด้วยนะครับพบว่า ในหนูกลุ่มที่ได้รับทั้งการฉีดสเต็มเซลล์และก็ได้รับการกระตุ้นแม่เหล็กเนี่ยนะครับมีการนอกจากการบาดเจ็บของตัวเส้นประสาทที่ลดลงนะครับและยังมีการฟื้นตัว ของระบบประสาทได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเขาทดลองในการเอาหนูมาวิ่งนะครับในแบบทดสอบของเขานะครับพบว่าฟังก์ชันหรือสมรรถภาพในการเคลื่อนไหวของหนูเนี่ยมันดีมากขึ้นนะครับเร็วกว่ากลุ่มที่ได้รับ การกระตุ้นอย่างเดียวนะครับแล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้รับการ รักษาเลยนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งในการทดลองอันนี้นะครับก็เลยเป็นการจุดประเด็นว่า ไอ้แค่ใช้ตัวแม่เหล็กอย่างเดียวเนี่ยนะมันก็ดีละนะครับมันก็ช่วยทำให้ตัวหนูนะการบาดเจ็บเนี่ยลดลงได้เร็วฟื้นแล้วก็นอกจากลดลงได้เร็วแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วด้วยนะครับและยิ่งถ้าฉีดสเต็มเซลล์ด้วย ทำเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กด้วยพบว่าการฟื้นตัวเนี่ยนะยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่เลยนะครับซึ่งจากการศึกษาอันนี้นะครับทำให้เหมือนกับเป็นการจุดประเด็นนะครับว่า ไม่ใช่จุดประเด็นเป็นการจุดประกายว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับเราอาจจะนำความรู้อันนี้เนี่ยมาใช้ประยุกต์นะครับหรือมีการเอามาใช้ในการศึกษาต่อไปในกลุ่มของคนไข้ที่มีการบาดเจ็บของไขสันหลังสมองบาดเจ็บหรือว่าเป็นสโตรกอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับให้คนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางระบบประสาทพวกนี้นะครับได้มีการฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากการทำกายภาพบำบัดทำกิจกรรมบำบัดตามปกติครับสาระดีๆแบบนี้ครับมีให้ชมเรื่อยๆครับกด Subscribe ไว้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตสวัสดีครับ